ยังไม่จบแค่นี้ครับ และในช่วงต่อไปไปพบกับการเปรียบเทียบสินค้าและบริการกับช่วงฉลาดซื้อ
พบสัญญาณขอความช่วยเหลือ ต้องช่วยผู้บริโภค
คุณติ๊กครับ ผมมีเรื่องมาท้าคุณติ๊กครับ ขอท้าคุณติ๊กซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ
ไอ้จู่ๆมาท้าเขาได้ไง เขาเป็นกระต่ายรักสงบนะตัวเอง
คุณติ๊กครับอย่าเพิ่งตื่นตูมไปครับ ผมแค่อยากให้คุณติ๊กเนี่ยช่วยไขตำนานที่ผมเพิ่งรู้มาหน่อยครับ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ตำนานเนี่ยมันจริงเท็จยังไงครับ คุณติ๊กครับ คือตำนานมีอย่างนี้ครับคุณติ๊กครับ ผมรู้มาว่าถ้ากินไอ้เจ้าพริกป่นเนี่ยเยอะๆเนี่ยครับ มันจะทำให้กลายเป็นมะเร็งครับ คุณติ๊กครับ โอ้ย ผมเนี่ยปวดใจมากเลยครับคุณติ๊กครับ เพราะผมเนี่ยชอบกินแซ่บมากเลยครับ ยิ่งเผ็ดๆเนี่ยยิ่งดีครับ เวลากินทีผมจะใส่พริกอย่างน้อยสี่ห้าหกช้อนอย่างต่ำครับคุณติ๊กครับ อย่างนี้ ผมก็เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงเป็นมะเร็งนะสิครับ คุณติ๊กครับ
พริกป่นแซ่บไป เสี่ยงไป
อาการแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่ากระต่ายตื่นตูมนะน้องเอ๋ย ไหนทีแรกเราบอกว่าท้า บอกว่าตำนาน สุดท้ายก็คิดเอง เออเอง เชื่อเองซะงั้น เอ้า ถ้าเรื่องมันคลุมเครือนัก ก็ต้องขยันกันหน่อย แทนที่จะเอาเวลามานั่งกังวล ก็พาตัวเองไปพิสูจน์เองซะเลยสิ แค่นี้ก็ไม่มีเรื่องไหนที่เป็นตำนานหรือข่าวลืออีกแล้ว เอ้า ตอนนี้คอมพิวเตอร์ประมวลผลเสร็จแล้ว ไปกันเลยดีกว่า
จริงๆแล้วพริกขี้หนู หรือพริกที่มาจากสวนสดๆนั้น ไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งแต่อย่างใด แต่ถ้าหากผ่านการแปรรูปแล้ว เช่นเอาไปตาก จนกลายเป็นพริกแห้ง หรือเอามาบดจนกลายเป็นพริกป่นนั่นแหละ ถึงจะเริ่มเสี่ยงที่จะเจอสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซิน ซึ่งอะฟลาท็อกซินนี้เป็นสารพิษที่เกิดจากเชื้อราในกลุ่ม แอสเปอร์จิลลัส พาราซิติกัส เป็นเชื้อราที่เจอได้ในอาหารทั้งที่มาจากพืชและสัตว์ แต่จะพบบ่อยในอาหารแห้งอย่างในกรณีของพริก พริกที่มีความเสี่ยงที่สุดก็คงหนีไม่พ้นพริกป่นนั่นเอง
เอ๊ะ คุณติ๊กครับ แล้วเจ้าอัลฟาท็อกซินเนี่ยครับ ถ้ามันกินกับพวกอาหารร้อนๆอย่างบะหมี่อย่างเงี้ยครับ มันไม่โดนต้มตายหมดก่อนเหรอครับ คุณติ๊ก
อะฟลาท็อกซินนะจ๊ะ ไม่ใช่อัลฟาท็อกซิน
อ๋อ อืม
เสียดายที่เจ้าพิษเนี่ย มันตายยากตายเย็นนัก ถึงจะเอามาปรุงอาหารแบบทอด หุง นึ่ง ต้ม ก็ฆ่ามันไม่ได้ง่ายๆหรอก เพราะมันทนความร้อนได้สูงสุดถึง สองร้อยหกสิบ
อืม
องศาเชียว
โอ้ยอึดเหมือนนักการเมืองบางคนเลยนะครับ คุณติ๊กครับ และเจ้าอะฟลาท็อกซินใช่ไหมครับ มันไปทำให้เกิดมะเร็งตรงไหนล่ะครับคุณติ๊กครับ
อะฟลาท็อกซินเนี่ยองค์การอนามัยโลกเขาจัดให้ว่าเป็นสารก่อมะเร็งที่ร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งเชียวนะ มีตั้งสี่ชนิดแน่คือ บี หนึ่ง บี สอง จี หนึ่ง และ จี สอง ซึ่ง บี หนึ่ง เนี่ยแหละร้ายแรงที่สุดเลยเพราะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งในตับได้
คุณติ๊กครับ และเจ้าพริกป่นที่ผมกินอยู่ทุกวันเนี่ยครับ มันมีอะฟลาท็อกซินแบบไหนเท่าไหร่บ้างครับคุณติ๊กครับ ผมได้รู้ๆไปเลยครับว่าผมเนี่ยจะตายเร็วหรือตายช้าครับคุณติ๊ก
ถ้าอยากรู้ขนาดนั้นละก็พี่ติ๊กก็จะสนองให้จ้า
ทางเรานำพริกป่นทั้งหมด แปด ตัวอย่าง ทั้งที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต และซื้อจากตลาดสด มาทดสอบหาปริมาณอะฟลาท็อกซิน ซึ่งก็ได้ผลออกมาประการฉะนี้ พริกขี้หนูสวนป่นไร่ทิพย์มีปริมาณอะฟลาท็อกซินแบบ บี หนึ่ง มากที่สุด คือ หกจุดแปดเจ็ด ไมโครกรัม รองลงมาคือพริกขี้หนูป่นศาลาแม่บ้าน สี่จุดเก้าสอง ไมโครกรัม ถัดมาคือพริกขี้หนูป่นขอบทอง สองจุดเก้าสอง ไมโครกรัม และท้ายสุดพริกตรานักรบ สองจุดเจ็ดแปด ไมโครกรัม ส่วนยี่ห้อ เจ เจ ยี่ห้อมือหนึ่ง และยี่ห้อข้าวทอง ไม่พบอะฟลาท็อกซินชนิด บี หนึ่ง เลย ส่วนชนิดอื่นๆ ก็พบปะปนบ้างในปริมาณเล็กน้อย ซึ่งถือว่าไม่เป็นอันตราย เช่นเดียวกับพริกป่นแบ่งขายที่ซื้อมาจากตลาด ก็ตรวจไม่พบชนิด บี หนึ่ง เลยเช่นกัน แต่เฉพาะพริกป่นที่ซื้อมาจากตลาดพระประแดงนั้น ไม่พบอะฟลาท็อกซินชนิดใดเลย ก็น่าแปลกใจดีเหมือนกัน ว่าพริกป่นตามตลาดสดนั้น กลับมีความปลอดภัยสูงกว่าพริกป่นที่มียี่ห้อเสียอีก อย่างไงก็ตาม จากตัวอย่างทั้งหมดนั้น ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทางอย.กำหนดไว้ ว่าไม่ควรมีอะฟลาท็อกซินเกิน ยี่สิบ ไมโครกรัม ต่อ หนึ่ง กิโลกรัมทั้งสิ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เราจะรู้ได้ไงว่าถ้ากินเข้าไปมากๆแล้ว จะไม่เกิดการสะสมล่ะ
อืมที่พริกจากตลาดเนี่ยครับเขาไม่พบสารเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำสดใหม่ๆใช่ไหมครับ
ถูกทางแล้วล่ะน้องเอ๋ย ของที่เพิ่งทำใหม่ๆเนี่ยแหละ ปลอดภัยที่สุดแล้ว ส่วนใหญ่ตามร้านอาหารเขาก็ซื้อพริกป่นจากตลาดเนี่ยแหละ
อ่าฮะ โอ้ย อย่างนี้ผมก็ปลอดภัยสิครับคุณติ๊ก
ใครว่าล่ะ มันอยู่ที่วิธีเก็บด้วยตาหาง ถึงพริกที่ซื้อมาจะดีแค่ไหน แต่ถ้าเก็บไม่มิดชิด เก็บในที่ชื้น รามันก็ขึ้นอยู่ดี อย่างถ้วยเติมเนี่ยแหละ ตัวดีเลย คิดดูสิ ถ้ามีคนเข้ามากินแล้วเขาเผลอใช้ช้อนพริกเนี่ย โดนน้ำก๋วยเตี๋ยวแค่นี้ก็ชื้นพอที่จะขึ้นราแล้ว
คุณติ๊กครับอย่างนี้ไอ้พวกช้อนกลางที่มีคราบพริกติดอยู่อะครับมันก็อันตรายสิครับ
ถูก บางทีเอาเข้าจริงแล้วเสี่ยงกว่าแบบแพ็คซองขายเยอะ แต่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับวิธีใช้วิธีเก็บนั่นแหละ ยิ่งเก็บไว้นานก็ยิ่งเสี่ยงมาก ยังไงก็ดูวันผลิตทุกครั้งด้วยนะ
อื ผมเข้าใจดีนะครับคุณติ๊ก ผมรู้วิธีจะแซ่บอย่างไม่เสี่ยงแล้วครับคุณติ๊กครับ ผมได้อายุยืนๆมีลูกเต็มบ้าน หลานเต็มเมือง อืม
เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันตรายบางอย่างนั้นอยู่ใกล้ตัวเราจนน่าตกใจ พิษที่ร้ายแรงที่สุดก็คือความมักง่ายที่กลายเป็นความเคยชินนี่แหละครับ รู้แล้วก็หัดหลีกเลี่ยงหัดป้องกันนะครับ ถ้าอันไหนไม่รู้แล้วอยากรู้ ก็มาบอกคุณติ๊กได้เลย